ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองนะคะ ทดลองการต่อวงจรนะคะ วงจรรักษาระดับแรงดันให้คงที่โดยใช้ ไอ ซี สามขา แบบแรงดันคงที่บวกลบนะคะ อ่ะ เรามาดูกันนะคะว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ตัวแรกนะคะที่จะแนะนำก็คือไดโอดค่ะ ไดโอดทั้งหมด สี่ ตัวนะคะ แล้วก็ capacitor ค่ะ capacitor ใช้ สอง ตัว ตัวแรกจะเป็นขนาด สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดนะคะ ตัวแรก ตัวนี้ทนแรงดันที่ ห้าสิบ โวลต์นะคะ อ่า แล้วก็ capacitor อีกตัวก็คือตัวเล็กหน่อยนะคะ ตัวนี้ขนาด สิบ ไมโครฟารัดนะคะ ทนแรงดันได้ ยี่สิบห้า โวลต์ capacitor จะมีขั้วนะคะโดยขายาวเป็นขั้วบวกนะคะ ขาสั้นเป็นขั้วลบ เวลานักเรียนต่อวงจรก็ใส่ขาให้ถูกขั้วด้วยนะคะ ถ้าใส่ขาผิดขั้วเนี่ยมันจะระเบิดนะคะ ไดโอดเหมือนกัน ไดโอดมีสองขาก็คือขา A กับขา K นะคะ อ่า อีกตัวก็คือ แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะคะ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ตัวนี้เป็น ไอ ซี สามขาที่รักษาระดับแรงดันให้คงที่นะคะ อ่ะ วงจรนะคะ อ่ะ ดูตามวงจร วงจรจะประกอบไปด้วยวงจร bridge rectifier หนึ่งชุดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสาธิตการต่อวงจรกันค่ะ ขั้นตอนแรกเราต่อไดโอดนะคะ ให้เป็นวงจร bridge ก่อน โดยเราจะต่อลงใน protoboard นะคะ protoboard ครูจะทำการกำหนดให้แถวสีแดงเนี่ยเป็นไฟบวกนะคะ ด้าน Input นะ แล้วก็แถวสีฟ้าเป็นไฟลบ อ่ะ ซึ่งวงจรก็จะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนของ Input แล้วก็ส่วนของ Output ก็คือ Input ก็ตั้งแต่วงจร Bridge Rectifier มาจนถึง แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะคะ มาจนถึง แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสอง ถึงขาสองนี้นะคะ Input ตั้งแต่ขาสามแล้วก็กาวเนี่ย ตั้งแต่ capacitor สิบ ไมโครฟารัดไปเนี่ย ก็คือจะเป็น Output ค่ะ อ่า มาค่ะ ขั้นตอนแรกเรามาทำการต่อวงจร Bridge Rectify กันนะคะ โดยจะนำไดโอดนะคะ ขา K ต่อขึ้นด้านบนทั้งหมดทั้งสี่ตัวเลยค่ะ ชุดวงจรบิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปตามด้วย capacitor ค่ะ capacitor สองพันสองร้อย ไมโครฟารัดนะคะ ครูจะเอาขาสั้นเนี่ย มาต่อลงในแถวสีฟ้านะคะ ขายาวเนี่ยที่จริงต้องต่อแถวสีแดงแต่ต่อไม่ถึงครูจะใช้สายจ้ำวงจรในการจ้ำนะคะ อ่ะ เอาขั้วลบลงแถวสีฟ้าก่อนค่ะ จากนั้นใช้สายต่อวงจรนะคะ จ้ำ แถวขั้วบวกมาถึงไฟบวกก็คือแถวสีแดงนะคะ เสร็จแล้วค่ะในส่วนของ capacitor ต่อไปจะเป็นการต่อ แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะคะ มีทั้งหมดสามขาค่ะ ก็เรียงเลยขาหนึ่ง ขาสอง ขาสาม นักเรียนก็ดูตามวงจรนะคะ ขาหนึ่ง ขาสอง ขาสาม เบอร์เจ็ดแปดหนึ่งสอง โดยขาหนึ่ง ขาสอง ขาสาม มีความหมายว่ายังไงบ้าง ขาหนึ่งก็คือเป็นขา input นะคะ ขาสองก็คือเป็นขาต่อลง ground หรือขา ground นั่นเอง ส่วนขาสามเป็น output นะคะ อ่ะ เดี๋ยวครูจะเอียงให้นักเรียนดูนะ อ่ะ มองเห็นไหมคะ ลักษณะขา
ลุง
ต่อทั้งหมดสามแถว โดยขาหนึ่งนะคะ ขาที่หนึ่งไปไหนคะ ขาหนึ่งต่อกับไฟบวกก็คือแถวสีแดงนะ ขาที่หนึ่ง ขาที่สองเป็น ground ครูจะใช้สายสีดำนะคะ
จบแล้วเนี่ย
ขาที่สองลง ground ก็คือแถวสีฟ้า ขาที่สามไป output ค่ะ
ไปสอบ
output
เพิ่มเยอะ
อ่ะ output นี่ไม่ใช่แถวสีแดงแล้วนะนักเรียน เป็นตัวใหม่อ่ะ เรากำหนดเองเลยว่าเราจะให้ตัวไหนเป็น out อ่ะ ครูเอาเสียบลงช่องนี้แล้วกัน
เดี๋ยวเราติดต่อแบบนี้ก่อน
อ่ะ เป็น output
เดี๋ยวนี้แหละ
output จะต้องต่อกับ อ่า capacitor อีกหนึ่งตัวก็คือ สิบ ไมโครฟารัดนะคะ ขั้วบวกต่อกับขาสาม ขั้วลบต่อลง ground ใช้ ground ร่วมกันได้ค่ะ อ่ะ ย้ายมาเนาะ ขาสั้นนะคะ อ่ะ ย้ายมา ขาสามอยู่กับขั้วบวกของ capacitor สิบ ไมโครฟารัด อ่ะ ตอนนี้วงจรเราเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้สายปากคีบ อ่ะ จ่ายไฟฟ้า Input ก็คือเราจะใช้ไฟ สิบห้า โวลต์นะคะ ใน ในใบงานของนักเรียนเนี่ยมันใช้ สิบสอง โวลต์เนาะ แต่พอดี power supply ช่อง สิบสอง โวลต์ ฟิวส์มันขาดเนาะ ครูก็เลยจะเปลี่ยนมาใช้ สิบห้า โวลต์แทนนะคะ อ่ะ สิบห้า โวลต์ของ power supply
เอาเลยเอาเลย
สายปากคีบก็จะมีสองเส้นนะคะ สีแดงครูกำหนดเป็นขั้วบวก สีดำจะกำหนดเป็นขั้วลบ จากวงจรบิด สีแดง หนีบกับ สิบห้า โวลต์นะคะ ส่วนสีดำ จะคีบกับ ศูนย์ โวลต์นะคะ จากนั้นทำการเปิดสวิตช์ค่ะ
สองเลย
อืม
ของข้อธรรมดา
อืม
ของเสียแน่เลย
เดี๋ยวเรามาดู
ข้าที่นั้น
ไฟที่เข้าวงจรบิดก่อนนะคะ ไฟเข้าวงจรบิดใช้ไฟ สิบห้า โวลต์ สิบห้า โวลต์ก่อนเข้าบิดจะเป็นไฟฟ้ากระแสสลับนะคะ ตอนนี้เราจะทำการเช็คไฟก่อนค่ะว่ามีไฟไหม อ่า สิบห้า โวลต์ มีไฟนะคะ จากนั้น เราจะทำการปรับเป็น ดี ซี นะคะ ไฟตรงที่ย่าน ห้าสิบ เราจะทำการวัดคร่อมที่คาปาซิเตอร์ สองพันสองร้อย ไมโครฟาราดนะคะ ที่จุด เอ บี ค่ะ จุด เอ บี จุด A ก็คือขั้วบวก จุด B ก็คือขั้วลบ
กดยกกระลากดอะไร
อ่า ตอนนี้อ่านได้เท่าไหร่คะ จากมัลติมิเตอร์ เข็มชี้ที่เลข
กดกดยกมันกดอะไร
อ่ายี่สิบ นะคะ อ่า
ยกอะไรเลย
ชี้ที่เลข ยี่สิบ เราก็เติมค่า ยี่สิบ ลงไปเลยค่ะ อ่า ต่อไปมาดู V out ค่ะ V out ก็คือวัดคร่อมคาปาซิเตอร์ตัวเล็กนะคะ อ่ะ วัดคร่อมคาปาซิเตอร์ตัวเล็กอ่านค่าได้เท่าไหร่ อ่ะ เข็มชี้ที่เลข สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่านย่านศูนย์ถึงห้าสิบ อ่ะ เข็มชี้ที่เลข สิบสอง แล้วก็
เกิดที่หยัง
ใส่ค่าสิบสอง
ที่หยัง
โวลต์เข้าไปค่ะ
อันนี้
เกิดเกิดเกิด
จุด ซี ดีนะคะจุดซี
อ๋อสิบเอ็ด
ดี ก็คือวัดคร่อมคาปาซิเตอร์ตัวที่สอง ก็คือที่ สิบ ไมโครฟาราด
สิบเอ็ดไป
ขั้วบวกเป็นจุด C ขั้วลบเป็นจุด D
หก
ค่ะ
ข้อสอข้อสอ
สอง
อืม
อ่า ข้อสี่
บวกไป
นะคะเขาบอกว่าเปรียบเทียบผลของการทดลอง ข้อสอง และข้อสาม เนี่ย มีแรงดันแตกต่างกันเท่าไหร่ ใช่ไหมคะ
นะครับ
อ่า แรงดันแตกต่างกันเท่าไหร่ก็เอายี่สิบลบสิบสอง
อันนี้มันสองอ่ะ
แตกต่างกันกี่โวลต์คะ
สี่หก
บวกไปกับ
แตกต่างกัน อ่า แตกต่างกัน แปด โวลต์ ใช่ไหม
สี่หก
สี่
ใจที่ข้อสอนี่ข้อสอ
สอง
บวกไป ลบสองห้าสี่หกห้าห้าห้าสี่สาม
อ่า แตกต่างกันแปด โวลต์นะคะ
บวกไปห้าสี่สาม
ต่อไป
สองห้าอะไรวะ
แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสอง ทำหน้าที่อะไร
ยกเกินสี่หก
ทำหน้าที่
ลบ
อ่า รักษาระดับแรงดัน ใช่ไหมคะ ตามชื่อ ไอ ซี ของมันเลย แบบรักษาระดับแรงดันให้คงที่
ลบห้าสี่สาม
นะคะ
ลบห้าสี่สาม สองห้า ลบห้าสี่สาม สาม อีก หนึ่ง
หกสามหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่งสาม
สังเกตดูค่ะ ไฟที่จุด เอ บี นะคะ ก่อนที่จะเข้าผ่าน เจ็ดแปดหนึ่งสอง เนี่ย ไฟมันเข้ามาถึง ยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมคะนักเรียน แต่พอมันผ่าน เจ็ดแปดหนึ่งสอง ไปปุ๊บ มันสามารถรักษาระดับแรงดันให้คงที่ก็คือเท่ากับเบอร์ของมันก็คือ เจ็ดแปดหนึ่งสอง ก็คือรักษาได้ เท่าไหร่คะ สิบสอง โวลต์ ไม่ว่าเราจะจ่ายแรงดันที่ Input เนี่ยมากแค่ไหน มันก็จะรักษาระดับแรงดัน ให้ได้ สิบสอง โวลต์เท่านั้นอยู่ค่ะ นี่คือคุณสมบัติของ ไอ ซี เบอร์ แอล เอ็ม เจ็ดแปดหนึ่งสอง นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการสาธิตการต่อวงจร รักษาระดับแรงดันให้คงที่โดยใช้ ไอ ซี สามขาแบบแรงดันคงที่บวกลบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
ถูไปถูมา